ใจสลาย รถกระบะพุ่งดิ่งจากสะพานสารสินกลายเป็นโศกนาฏกรรมรักใต้ทะเล แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่อาจทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับความรักและความสิ้นหวัง เมื่อเร็วๆนี้เกิดเหตุการณ์สุดสะเทือนใจเมื่อรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนรั้วกั้นสะพานสารสิน ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านท่านุ่น จังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ตแล้วดิ่งลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็วข่าวนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่ได้ทราบข่าว เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งรุดไปยังที่เกิดเหตุเพื่อค้นหาผู้สูญหาย และรถยนต์ที่จมอยู่ใต้ทะเลและในที่สุด เวลาประมาณ 8:30 น.พวกเขาก็พบร่างรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้คันดังกล่าว พร้อมกับร่างของผู้เสียชีวิต2ราย นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่แสนเศร้า ทีมประดาน้ำของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตได้ดำลงไปตรวจสอบภายในรถ และพบว่ามีร่างของผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในถึง2รายเป็นชายผู้ขับขี่ และหญิงสาวที่นั่งข้างคนขับเจ้าหน้าที่ได้นำร่างทั้งสองขึ้นมาและส่งไปชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง แต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่านั้นคือจากการสอบถามญาติของผู้เสียชีวิตทำให้ทราบว่าทั้งสองเป็นคู่รักกันพวกเขาขับรถออกจากบ้านไปโดยไม่มีใครทราบจุดหมายปลายทาง และในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าหญิงสาวได้ส่งข้อความสุดท้ายผ่านทางเมสเซนเจอร์ราวกับเป็นการสั่งลาญาติญาติไม่คาดคิดเลยว่านี่จะเป็นสัญญาณของการตัดสินใจที่น่าเศร้าเช่นนี้ และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความขัดแย้งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่าก่อนเกิดเหตุคู่รักคู่นี้ได้ใช้รถกระบะลากแท่งบาริเออร์ปูนที่ปิดกั้นทางขึ้นสะพานออกไปก่อนที่จะขับรถด้วยความเร็วสูง พุ่งชนรั้วกั้นสะพานแล้วดิ่งลงสู่ทะเล นี่เป็นการกระทำโดยเจตนาหรือไม่ หรือมีปัจจัยอื่นใดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น วงจรปิดเผยภาพนาทีชีวิต ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นรถกระบะคันดังกล่าวลากแท่งปูนบาริเออร์ที่กั้นทางขึ้นสะพานออกไปอย่างยากลำบากก่อนที่รถจะเร่งเครื่องด้วยความเร็วสูง พุ่งชนรั้วกั้นสะพานอย่างแรงจนรถตกลงไปในทะเลเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกที่ท้องถนนค่อนข้างเงียบสงบ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงปัญหาความรักความสิ้นหวัง และการตัดสินใจที่ยากลำบากในชีวิตคุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย